แล้วก็เส้น
ครับ
เส้นเป็นเอกลักษณ์ก็จะเหนียวนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หอมแล้วครับได้กลิ่นหอมแล้วครับ คือมีอาหารตามสั่งก็มีใช่ไหมฮะ
มีค่ะมีทุกอย่าง
เดี๋ยวอาจจะสั่งกะเพรา
มีส้มตำมียำ
กะเพราอะไรก็มีเนาะ
กะเพราถาดกะเพราทะเลกะเพราข้าวผัดไข่ข้าวผัดแหนมมีหมด
ครับ มาส่งแล้วครับนี่โอ้โห นี่ครับชามละร้อย ยี่สิบบาทนะครับ
เนี่ยทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์นะสามพันเก้าร้อย
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น คือก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงยอดนะแค่ขึ้นไปไหว้พระใหญ่นี้ให้รอดก่อน <laughs> คือเนี่ยเห็นแค่เนี้ยเนี่ยขึ้นบันไดแค่เนี้ย
ขี้แตกนะ
เออ
นี่ครับร้านนี้นะครับนี่ผัดไทยเขาวงเนี่ยด้านซ้ายมือที่เราจะมาทานกัน
เหมือนปิดไหม
ปิดไหม
ไม่ปิดไม่ปิดไม่
เปิดเปิดเปิด
อ่านี่ฮะ ผัดไทยเขาวงเปิดเนี่ย ก็คนก็คนก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือมาแต่แค่ผ้าใหญ่
พี่ทำไมเขาไม่เปิดทางให้รถขึ้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสบรรยากาศ
เฮ้ยเดี๋ยวเดินไปหน่อยนะวันนี้นะขึ้นมาแค่นี้พอโอเคปะ
ผมไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว โอ้ยนนนนนนไม่ขึ้นนะ
มาถึงแล้วนะครับที่วัดเขาวงพระจันทร์ไม่ได้มาขึ้นเขานะวันนี้มากินผัดไทยเขาวงฮะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปด้านบนนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปกินผัดไทยก่อนนะ ที่นี่เขาจัดสถานที่ เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยนะเพราะว่าจะมีตรงนี้ด้วยเนี่ย ร้านหมูกระทะน่าจะเปิดตอนเย็นบรรยากาศจะดีมากเลยนะตอนนี้เพราะว่าอากาศมันเย็นๆลงมา นี่จะไปตรงนี้นะครับ ร้านผัดไทยเขาวง ตรงนี้ร้าน ยายล้วนหมูกระทะนะไม่เคยมาทานนะครับน่าจะมาตั้งร้านใหม่นะแล้วก็คงจะเปิดตอนเย็น อากาศเย็นๆตอนนี้นะครับโอ้โหคงจะ ได้บรรยากาศมากเลยอะ่ะ ตอนนี้ไปทานผัดไทยก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงพอดีเลยนะฮะ มีอาหารตามสั่งมีสเต็กด้วย แต่เราต้องผัดไทยครับ
พี่ครับครับผมขอบคุณครับ
เราสั่งอันนี้ไปนะครับนี่ผัดไทยทะเลเจ้าสมุทรนะครับนี่
ใช่ครับ
นี่คือ signature นะ
signature ของร้าน
อืมเพราะว่าชื่อว่าร้านผัดไทยเขาวง
ใช่ แต่ชื่อว่าผัดไทยทะเลเจ้าสมุทร
ผัดไทยทะเลเจ้าสมุทรนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ มี แบบอื่นก็มีนะห่อไข่ก็มี ตำทะเลก็มี นี่อาหารตามสั่งครับ ราคา สี่สิบห้าสิบบาทนะ
แต่ทำไมเหมือนผอมลงไหม
พี่ตั้มเหรอถ้าพี่ตั้มผอมลง
พี่ตั้มอ่ะนั้นดูอ้วนกว่านี้
อืม
ผอมลงแล้วหน้าเด็กนะอย่าอย่าให้อ้วนถ้าอ้วนแล้วมันจะดูแบบว่ารุ่นเดียวกับพี่ไง
<laughs> นี่ครับ ทำผัดไทยนะฮะอันนี้ทำผัดไทยให้ผมหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะเจ้าสมุทรค่ะ
เจ้าสมุทรนะครับอันนี้ เราสั่งสี่สี่หรือสามคน
สี่ค่ะ
สี่นะครับเจ้าสมุทรนะครับวันนี้ ให้ดูกันสดๆแล้วนะครับ ชื่อพี่อะไรชื่อพี่อะไรนะ
พี่บอย
พี่บอยนะครับพี่บอยเจ้าของร้าน
ร้านผัดไทยเขาวงค่ะ
มีกี่สาขาครับพี่
สองค่ะอยู่ปากทางเข้าวัดหนึ่งสาขาและสาขาสองอยู่ในวัดเขาวงจ้า
อ๋อครับ ผมกินตอนที่อยู่หน้าปากซอยนู้น
ใช่กินตั้งแต่ราคาเจ็ดสิบบาทตอนนี้ร้อยยี่สิบแล้ว ของขึ้นมากก็เลยขออนุญาตขึ้นหน่อย
นะ ขายดีไหมครับ
อ่านี่เพิ่งเปิดได้อาทิตย์ที่สอง
อ๋อ
แต่ว่าจะเปิดยาวแล้วจากอาทิตย์นี้ไปก็เปิดทุกวันแล้วค่ะปกติเสาร์อาทิตย์
ครับ อ๋อปกติเสาร์อาทิตย์
จ้ะเดี๋ยวนี้สาขานี้ก็จะเปิดทุกวันแล้ว
ครับ
เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
อืม อืม
แล้วก็เส้น
ครับ
เส้นเป็นเอกลักษณ์ก็จะเหนียวนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หอมแล้วครับได้กลิ่นหอมแล้วครับ คือมีอาหารตามสั่งก็มีใช่ไหมฮะ
มีค่ะมีทุกอย่าง
อ๋อเดี๋ยว อาจจะสั่งกะเพรา
มีส้มตำมียำ
กะเพราอะไรก็มีเนาะ
กะเพราถาดกะเพราทะเลกะเพราข้าวผัดไทยข้าวผัดแหนมมีหมด
ครับ
ทานได้เลย
ไอ้พวกนักติ่มพวก
อะไรนะ
ติ่มว่าหัวจัง ไอ้เจ้าโดมามั้งครับพี่
เนี่ยปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยครับนี่
ไอ้โดนนานๆมาที
ผมนอนนานนะ
นานมากอ่ะ มันบอกว่าถ้ามันถ้ามันเงียบไปแสดงว่ามันอยู่สุขสบายดีมันบอก ถ้าถ้าถ้ามันถ้าเห็นหน้ามันแสดงว่ามันลำบาก
นี่ครับบรรยากาศนะ คือตอนนี้จะเปิดทุกวันนะนะคือผมมาวันที่ห้าธันวานะวันนี้นะ ก็จะเปิดร้านทุกวันที่นี่นะที่เขาวงพระจันทร์เนี่ย จนถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะแต่ให้ชัวร์ๆมาตอนบ่ายดีกว่า มาทานกันนะครับมีอาหารทุกอย่างเลย
เอา เอา
มาส่งแล้วครับนี่โอ้โห
ส่งแล้วครับ
นะครับชามละร้อย
แล้วเราสั่งเหมือนกันสี่จานเลยนะ
ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่
ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยยี่
ถาดแผงถาด
พี่บอย
ครับ
ครับผม
นี่นะฮะ
พี่หนวดลูก
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดใช่ไหมเผ็ดเลยไหม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดใช่ปะไหนชิม
ก็อาจจะบางคนไม่เผ็ดหรอกแต่ผมเผ็ด
มันจะเปรี้ยวๆนะ
ยินดีทีละอัน
อืม
ลูกมันลูกไม่กล้ากินมันอันใหญ่
ดี
กินไปเถอะกินทีละหน่อยลูก
อร่อย
เออเผ็ดอยู่เผ็ดอยู่แต่คือ กินได้แค่นี้ไม่มีปัญหา
จะได้มันไม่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 เยอะ
อ่ะกินได้เลยอ่ะอันกินได้เลย
ผมใส่ไปเลย
เดี๋ยวส่งคุณโนกลับโคราช
อย่างนี้
ก็เดี๋ยวพาไป
เยิ้มๆอย่างนี้เลยใส่ไปเลย
ร้าน
มะนาว
โอเคนะ รสชาติมันเดิม ด้วยความที่มันมันอยู่ลพบุรีอะ แล้ว มาเจอปลาหมึกที่ลพบุรีอะพี่
อร่อยไหมคะ วางตรงนี้นะคะ
เพราะทำเลมัน ทำเลร้านอะ คือมันดีอะ
อืม
ที่ท่องเที่ยวอะแวะมากินแล้วแล้วอาหารเขาแบบ ทั้งหน้าตาทั้งอะไรมันมันมันขายได้เลย แล้วด้วยแบบราคา ผมว่าเหมาะเหมาะ เหมาะสมกับ ปริมาณ
ตอนนั้นเรากิน เรากินจานยี่เจ็ดสิบบาทแต่ก่อน
เจ็ดสิบบาทเป็น
ใช่พี่ประมาณเจ็ด หลายปีเลยนะพี่
ตั้งแต่ตอนนั้นมันจานไง มันยังไม่ได้ up level มาเป็นถาด
โอ้พี่บอยพี่บอยจำพี่จำได้
อืม
อืม เฮ้ยทำคนดังเนี่ยเดินไปไหนเขาก็รู้จัก
ไม่เขาบอกว่าเจอตอนนั้นเรายังอ้วนอยู่
เออ
แต่พี่ต้นคือเขาไปหาไม่ค่อยไม่ค่อยหา
ฮะ
ได้
จำไม่ได้เหรอพี่ นานแล้วพี่ไม่ได้มาบ่อย
มาครั้งที่สอง โอ้โหรู้จักพี่เขาหลายปีอยู่ด้วยหลายปี
ต้องเพิ่มพลังอยู่ที่แรกว่าจะขึ้นเขาวงพระจันทร์แค่ห้าร้อย
แหม ห้าร้อยจะแบบว่า
ต่อเหลือเหลือเหลือร้อยห้าสิบได้ไหม
ร้อยร้อย
ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดานะพระพระองค์ใหญ่นี้ก็ก็เล่นเอาการอยู่นะเนี่ย
เหนื่อยนะ
ใช่เนี่ยคือ
เหนื่อยนะ
เอาเนี้ยให้รอดก่อนนะ
<laughs>
เขาต้องก่อนพี่ขี่มอเตอร์ไซค์
อะไรจะขึ้นชื่อว่าเดินเมื่อยหมดแล้วตอนนี้
ใช่พี่อะไรที่เดินแล้วเมื่อยหมดแหละ ค่อยไปหายา
จริงผมเอา ไมค์ด้วยนะแต่ที่เกียจตั้ง
ยังไงนะ
ไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์
เขียนอะไรกันอ่ะเพราะว่า
คือกะแบบมาปุ๊บกะแบบกินปั๊บแล้วก็แบบ
มันล้อกันวันหวยออกแล้วมันก็ไปเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าไปยังไงแล้วก็มันก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่ได้ใส่ใจด้วย เธอเรา
ไอ้เกสรดอกไม้
ไม่มันไม่ใช่กลิ่นตีนเป็ดอะเราเราเดินมาตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นใช่ไหมเดินมาปุ๊บแล้วเราก็แบบเฮ้ยแล้วเราเนี่ยเราแป๊บนึง
ไม่ นั่นแหละแพ้แพ้นั่นน่ะ
ฮะ เขาพูดอะไร มันอร่อยนะแต่ว่ามันแอบเผ็ดนิดนึงใช่แล้วเธอก็กินมันที่มันกินง่ายๆสิ เธอรู้เราเริ่มแก่แล้ว
มาตรงเบนซ์แกเลย
ดึงถ้าดึงก็ยังดิ้นอยู่
แกหมออยุธยาแหละ
แก่ยัง
สายอยุธยาเอ้ยสายอยุธยา
แล้วเสียหนึ่งหยุดไหมเนี่ย
ฮะ
เสียหนึ่งไม่หยุดกันมาเนี่ย
ยศหยุด
น้อง
ถ้าสถานีก็อยู่ของเรา
บอกเขาว่าไม่
ขาก็อยู่
มาไม่ได้วันนี้
นั่งห้อง
มันมีอะไร
เขาชวนไปไหน
ที่
ฮะ
เขาชวนไปไหน
เขาคงมองว่าคุณไม่ใช่มั้งมองว่าเป็น
ที่บอกว่าผมไม่อยู่นะผม
ไม่ไม่ไม่เขาชวนไปไหน
เขาไม่
หนึ่ง
บี ทีเอสเพื่อน
ชวนไปไหนเขา จะมาเล่นห้องผม
อ๋อ
บอกแกหยุด แกติดใจไงร้านลาบร้านนั้นไง
ขึ้นไป
ซื้อมากินที่ห้อง
เหรอ
ซื้อมาฝาก
กินในห้องแล้วยังไงทีเนี้ย
ก็ติดใจก็เลยแบบ คือประเภทคนเหงาอะ
นี่คือ ผมยาวเลยนะ อืมอยู่บ้านไม่เคยสระเลย
แล้ว สิ้นเดือนนี้หลังปีใหม่ชวนแกนั่ง
กินอะไร นี่มันไม่เผ็ดไข่ไหม
รถไฟ
ไข่ไหม
อยุธยาเชียงใหม่
ไข่ไม่เผ็ด
เสาร์เดียว
นะ
อืม
ไม่เผ็ดไข่
โอเคครับทานหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะไปท่องเที่ยวกันต่อนะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปบนด้านบนนี้นะที่มีพระใหญ่อยู่นะฮะที่เขาวงพระจันทร์แต่คงไม่ขึ้นไปสุดนะเพราะว่าเหนื่อยมาก สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นเคยท่องเที่ยวเหมือนกันนะเคยขึ้นไปประมาณสี่ครั้งแล้วแหละ โอเคครับร้านนี้ก็ร้านแนะนำนะครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะของเขาวงพระจันทร์นะครับ ผัดไทยเขาวงนะ